Plants ปะทะซอมบี้สามโอ้เกิดเตรึงกันดู อันนี้ก็เป็นอ่าเกมมือถือนะครับ ที่เป็นสงเกม <laughs> สงเกมอะไรเกมสงครามนะครับปะทะอ่าพืชปะทะซอมบี้เนี่ยคนดูเนื้อโคตรเท่ เอาว่าเอาว่าเอ้ย โคตรตรึงโคตรตรึง เดี๋ยวตอนนี้เราต้องอันนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะเล่นตามที่มันให้ให้มานะท่านผู้ชมนะนี่อันนี้อันนี้เป็นเกมมือถือนะครับท่านผู้ชมที่จริงเล่นได้ทั้งสามแพลตฟอร์มเลยในส่วนของคอมพิวเตอร์มือถือ คอมพิวเตอร์ พี ซี แล้วก็มือถือมือถือนะท่านผู้ชมนี้ลงมาแล้วว่าดาวแรกครับเก็บก่อนละกัน tap to select ตรงนี้เชดเอามาไปโหลดมาเล่นกันได้นะคนดูนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำยาใต้คลิปนะมีเล่นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะอันนี้เป็นภาคสามนะคนดูเด้อ นี่ลงมาเลยครับ นี่เขาเรียกว่าอ่าพืชปะทะซอมบี้นะคนดูนะ โคตรโลโคตรโลโอเคเก็บครับเรียบร้อยแล้วก็ลงมาอีกครับ ไหนโอ้ยิงระยะไกลซะด้วยมาเลนเดียว เกิดตรึง ก็มาดิครับน้องๆ ตุกตักตุกตัก เอาดิเอาดิ อิซิเกโดวูเดโบอาชูฮาจุยเต อาเซกาคาดาวาดาชีบิฮูฮูฮูฮาดาวู้ โคตรตึง เก็บของก่อนนะครับคนดู โอเคลากลงมาอีกนะครับตัวนี้ nice nice คือแต่ก่อนเนี่ยเกมเกมนี้มีมานานแล้วนะคุณดูนะสมัยตั้งแต่อู้หลายปีแล้วนะคุณดู เก็บมาก่อนเอาตัวตีระยะไอยิงระยะไกลรอนะครับเอาตัวระยะไกลรอยิงเอา มาว่ามาว่าโคตรีโคตรึงอ่ะ อิซึเกโดบูเปโบ สมองคืออะไรนี่สมองคืออะไรเอ่ย เอ๊ะ นานิกะ มาว่ามาว่า เก็บเลยครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ได้อยู่ได้อยู่ ตัวยิงไปเพิ่มครับ ล่วงล่วงล่วง เก็บดวงอาทิตย์ลงมาครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวป้องกันนี่หว่าก็ดูนะ อ้าวยิงรัวๆเลยครับปัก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  อ่าล่วงเกือบไปแล้วนะเย้ โลเคีย นี่คืออะไรอ่ะอ๋อได้รับเมล็ดเพิ่มนะครับ continuous รับของมาเลยฮะ เย้ นี่เป็นเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ นะคนดูนะเป็นภาคสามนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปปรับเสียงเพลงสักหน่อยนะปรับเสียงเกม do it tap to skip เลย อ่าเอาไหนดี นึกโบวิลเลจ นี่ป้ายนะครับท่านผู้ชมนะ โกตรียังไงต่อเหรอ Tap to skip ครับ มาแล้วว่าคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมอย่างแรกผมจะโอ้ยแม่งจะปรับเสียงเกมก็ปรับไม่ได้สักทีเลยเนาะ <laughs> โอ้ยโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย อ๋อเครื่องตัดหญ้านะคนดูว้าวโคตึง ไอตัวนี้เป็นตัวตัวกันแน่นอนนะแป๊บนึงผมปรับก่อนเอาเสียงเสียงเพลงลดลงสักหน่อยแล้วกันนะคนดูนะ อ่ามาคนดู เย่มาสิ ตัวนี้ตัวยิงไกลนะตัวควรเอาไว้ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม มีมีซอมบี้ออกมาเลย นี่หนึ่งดวงโอเค มาแล้วว่ามาแล้วว่า โอเค ให้ให้มันฝรั่งเรายืนยืนตันไว้ก่อนนะคุณดูนะ โคตึงโคถึกอ่ะ เอาดีเอาดีโอ้ถึกเกิน เอาตายเถอะเอาตายเลยเหรอเฮ้ยมันฝรั่งเราจะแตกแล้ว ต้องได้สี่ดวงนะท่านผู้ชมนะ เอาดิ เอาเน้นเอามันฝรั่งกันไว้นี่หว่าคนดู มันฝรั่งแม่งโหลดไม่ทันว่ะ โอ้โหลดช้าแท้ลูกพี่มันฝรั่งเรา เฮ้ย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 แพ้ได้เลยนะนี่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ฮะยังไวอยู่ไอตัวนี้เดียวๆชิวแล้วสวยครับพี่ เกือบไม่ทันเนี่ย ไหนได้อะไรอ่ะ โอ้ของ ตึงเปรี้ยเลยนะนี่ อ่าได้ของมาไว้ใช้แล้วนะท่านผู้ชมนะ Brain of Zombie บ้ากะ ไปรับของนะครับวันต่อไปนะฮะ เอ๊ะ มีอะไรกันเหรอ Tap to skip เลยนะ เต็มคาราเบลเก็บเวล ด่านต่อไปเลยเดี๋ยวเรา อ๋อเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยเหรอหรือยังไงเอ่ยงงไม่เข้าใจ อ่า ดีนะครับคุณดูไอ้อ๋ออ่าพระอาทิตย์นี่เอาไว้ทำอะไรวะคุณดูนะ อ๋อทานตะวันนี้ไว้สร้างไว้รอไว้ไว้ไว้คอยสร้างอันนี้หรือเปล่าใช่ไหมคุณดูนะ โอเค มาแล้ววะมาแล้ววะ ลืมลืมคนดูพระอาทิตย์มันไม่ทำอะไรวะ <laughs> ใครรู้คอมเมนต์มาทีนะครับ ไว้คอยสร้างอันนี้ช่วยหรือเปล่าใช่ไหม Nice nice ไม่เอาไม่เอาไม่ลง สวย เครื่องตัดหญ้าโนตรึงเรามาแล้ว วางไว้ เออเราคอยเก็บพระอาทิตย์ตรงนี้ได้นะครับคอยใช้ให้พระอาทิตย์ช่วยยิงนะ Yeah very good ไม่ใช่พระอาทิตย์ช่วยยิง <laughs> แต่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นี่นี่ไอ้ ดอกทานตะวันนี่คอยสร้างไอ้รูปพระอาทิตย์เนี่ยให้เก็บนะท่านผู้ชม แหลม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  เย่ผ่านแล้วเหรอโอ้ง่ายเกิน มันมีด่านยากๆกว่านี้ไหมนี่ ด้าได้ของมาแล้วนะครับ โกตรีโกตริงนี่ อายุเคโดปือเดโวมาจูดาตุยเต รับของรายวันฮะ แต่ดูสคริปต์ <coughs> มา ตรงนี้ซะหน่อย ตะลุงขี้เกียจนี่ Let's go ไป โอ้กระบองไม้ไผ่โคตรเท่ โอ้โห <laughs> ยิงแบบเบิ่มๆเลยมันเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าวะคนดูไม่เคยเห็นเลย สร้างก่อน สร้างพระอาทิตย์ก่อนเอ้ยสร้างทานตะวันก่อน ไว้เก็บนะครับ โคเติงโคเติงสร้างทานตะวันนี้ สร้างเยอะๆมันจะได้ไวๆไงคนดู อืม สอง มันเป็นกินซอมบ่อยแล้วไปก่อน สี่นะ ใช้พระอาทิตย์สังเคราะห์นะครับท่านผู้ชมนะ อืม ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ยิง เอาดิเอาดิ ก็ตรงกลางเราไม่มีเลยนี่ว่าคนดู เร็ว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 สั่งเคาะอีกสักอันนึง สวย ลงครับ ลงอีกอันนึงดิลงอีกอันนึงสวย นี่ให้มันกิน ยิงโคตรแรงอะคนดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกินซอมบี้เราโหดจังเอ้ยมันกินมันฝรั่งเราโหดจังเลยไหม ยิงอย่างเงี้ยนะถึงจัดกว่าจะโหลดได้ เออ นี่ดีนะการทันนี่เป็นไงล่ะ <laughs> เกือบไม่ทันคนดูมันยิงแรงแต่มันยิงนะมันโหลดนานนะ Very good continue จ้ะ Continuation Better Funded โอเค นี่ คืออะไรอะเรียกขึ้นมาเหรอ คลิปเลยจ้า เออทำไมเราปรับหกสิบเฟรมไม่ได้วะคนดู หรือเกมนี้มันได้แค่นี้ มันได้แค่นี้ก็แค่นี้แหละไปดาวต่อไปฮะเอ้ยเราอัพของได้ไหมเนี่ย อ๋อ ไปดิ Yeah let's go Ready fight
Zombies are coming.
สวยเก็บมาก่อนครับ เก็บรัวๆเก็บรัวๆ ยิงบอมยิงบอมบาเย่ มาแล้วมันมาละ สวย ทีละอันครับทีละอันคนดู โอ้ชิวแล้วนะนี่นะ ชิวแล้วอย่างงี้คนดู อ๋อชนะง่ายเทวะ วู้ฮู้ เหมือนเหมือนของมันเตรียมอะไรไว้ให้อยู่แล้วนะครับทุกชมนะ มันเลยง่ายนะครับ Easy take it easy bro Easy get off เบอร์เบโบมันมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคนดูนะผมบอกเลย แต่ iOS นี่ต้องย้ายไปที่อ่า store นอกนะครับ store อเมริกานะท่านผู้ชมนะถึงจะเล่นได้นะครับ แต่ว่า Android ลงแบบ เอ พี เค ก็ได้นะท่านผู้ชม ไปลุยด่านต่อไปฮะ โอ้ชิวเปรียวเว้ยไอ้นี่น่าจะถึกกว่าเดิมนะที่มันมีหัวอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชม เอาว่าเอาว่ายิงรัวจัด ล่วง ready ไป ผมลงตัวสร้างทานตะวันก่อนเลย เอาว่าเอาว่า ยิงก่อนยิงก่อนอืม ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ยังมีเซ็นเซอร์เลยนะเซ็นเซอร์อยู่รอบบ้านเลยมาคนดูโคตรเท่เลยอ่ะ เฮ้ย กันก่อน สวย เอาว่ะเอาว่ะ ลงทานตะวันนี่ลงทานตะวันเอ้ยไม่ลงไม่ได้ทานตะวันลงลงไอตัวยิงปืน โอ้มากันเยอะจัด สวยเลยครับพี่ โอ้ยากนะนี่เริ่มยากนะนี่ เฮ้ย สามลงมาสวยยิงครับ ยิงสี่ตัวทำไมจะไม่ชนะวะ เออมันกินไอ้นี่เรา นี่การดีนะการทัน <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัว Plants vs Zombie สามนะท่านผู้ชมนะในในเกมอ่าเป็นเกมแนวแบบว่าวางแผนนะครับอ่าสร้างพืชนะฮะมาต่อสู้กับซอมบี้นะท่านผู้ชมนะอืมก็อันนี้เป็นภาคใหม่นะภาคสามนะท่านผู้ชมในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะไงก็สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะฮะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนสามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมและถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วยเอาล่ะไปสนุกกันเลย